สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะพามารู้จักกับต้น อิพิพิมนัมนะคะแชงกรีล่านะต้นนี้นะคะก็อยู่ในตระกูลของอิพินะคะมาดูลักษณะยืดยาวของต้นกันแบบนี้นะคะจริงๆแล้วอ่ะถ้าเราจะทำหลักเกาะก็ให้เขาเกาะหลักได้เพราะว่ามันจะมีรากอากาศออกด้านข้างเนาะแต่ว่าตัวนี้ค่ะวันนี้ป้อมจะพาเพื่อนๆนะคะมาทำ ไอเดียนะคะในการที่จะให้เขาอยู่ในกระถางเพื่อที่จะให้รากอากาศที่จะต้องเกาะเนี่ย ให้เขาหยั่งลงพื้นดินในกระถางนะคะไปดูวิธีทำของป้อมกันเลยนะอย่างแรกเลยก็เอาตัวนี้ออกก่อนนะคะตัวไม้ที่ค้ำทรงเขาไว้อะค่ะเอาออกไปก่อนเลยนะคะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ค่อยๆดูทิศทางเขาก่อนค่ะเพราะว่าเราจำเป็นต้องดัดเขาอะค่ะ ให้เขาเลี้ยวลงด้านข้างนะคะว่าเขาเอ็นมาในทิศทางนี้เนาะอย่างนี้นะเราก็จับเขาลงกระถางเลยค่ะเพื่อให้ด้านที่เป็นรากนะคะ ให้เขาติดกับพื้นแล้วพอเขาออกรากมานะรากเขาก็ จะหยั่งลงไปในวัสดุปลูกเลยนะ ต้องค่อยๆใจเย็นๆแล้วก็จับ เนี่ยค่ะจัดทรงไปนิดนึงก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวไปดูว่าวิธีที่ป้อมจะใช้ในการแต่งทรงเขานะคะไปดูกันเลย ตัวนี้นะคะป้อมจะใช้เป็นตัว ลวดนะคะในการที่จะจัดทรงเขานะคะโดยการที่จะตัดลวดที่เป็นตัวนี้ค่ะลวดเคลือบพลาสติกเคลือบลวดนะคะเราก็จะตัดเพื่อที่จะมาจัดทรงเขาให้เขา อยู่ในกระถางโดยที่ไม่ต้องเอ็นเอียงนะคะทำการแบบตัดลวดแล้วก็มาจัดทรงเลยนะคะ นี่เลยค่ะผลงานนะคะก็คือเอาตัวลวดปักลงไปตรงข้อเขานะคะแล้วก็เราก็จัดทรงใบให้เขาเกาะกันไว้นะคะเขาก็จะไม่แผ่ออกแบบนี้ เวลาที่อยู่ในชั้นวางเนี่ยเขาก็จะได้มีรูปทรงที่สวยงามด้วยนะคะนี่ก็เป็นไอเดียในการจัดกระถางของต้นอิพิแชงกรีล่านะคะ ต้นอิพิแชงกรีล่านะคะอาจจะ เกิดการเข้าใจผิดกับสายพันธุ์อื่นๆนะคะซึ่งมันก็จะมีตัวที่เป็นซิงโกเนียมนะคะที่เป็นกอซิล่ารูปร่างคล้ายกันนะคะแต่ก็มีความแตกต่าง เดี๋ยวยังไงเพื่อนๆนะคะรอติดตามกันว่า2ชนิดนี้มีความแตกต่างกันยังไงโอกาสหน้าป้อมจะมาทำคลิปเปรียบเทียบให้ดูนะคะสำหรับวันนี้ไอเดียที่นำเสนอน่าจะเป็นสิ่งที่มีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกๆคนนะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปค่ะสวัสดีค่ะ